สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เช้าวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะแอดเขียนเป็นวันที่ 14 นะ ตัวเด่นของหุ้นวันนี้นะคะ ตัวเด่นของหุ้นวันนี้ก็คือ 789052 วิ่งรูด 9 กับ 0 เสียงดังหน่อยนะคะ ผู้คนอยู่ถนนแล้วก็มี อะไรผู้ใหญ่บ้านประกาศอะไรไม่รู้ <laughs> ถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่มีเวลาให้นะคะ วิ่งรูด 9 กับ 0 นะคะ 90 จริงๆแล้วแอดให้ลงให้แล้วนะคะ ในกลุ่มตั้งแต่ตี 5นะคะ ผ่านไปสองแนวทางแล้วเนาะลาวประตูชัยกับลาวสันติภาพ 9 มานะคะ จับวินในตารางก็จะมี 7007 8008 9779 8778 5665 9449 4004 2332 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 778844 นะ ตัวเจาะก็จะมี 7007 9779 8778 90 9449 นะคะ ตัวเจาะแอด หรือใครจับวินในตารางก็ได้นะคะ ลองจับวินดูเนาะ เดี๋ยวว่างๆแอดจะมาจับ 3 ตัวให้นะคะ ถ้ามีเวลาเด้อ <laughs> ขนาดตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลาเลยนะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า